ผมเฮ็ดไอ้ที่ประจำงวดขึ้นมาใหม่
อืม
มันก็เริ่มตั้งวันที่หนึ่งมาเนี่ยมันก็เข้าแปดสี่สาม
ครับ
งวดที่หกมันออก แปดหกสาม
โอ้
นี่ครับงวดวันที่สอง
ชุดสามตัวป่ะจ้ะ
เข้าสามตัวเลยเหรอพ่อ
ครับชุดสามตัวอืมครับสามตัวนี้
โอ้ประเทศสูตรสามตัว
ตัวนี้หกสามศูนย์สองสี่สี่ เลขบน เลขล่างสามศูนย์เจ็ดเจ็ดแปด งวดนี้ งวดก้อนกับงวดที่มันออกมากับแปดหกสาม
เอา ครับ
ตรงตรง
สองหกสองหนึ่งมันออกสองหนึ่งเลขล่างมันมามาพร้อมบนกับล่างมันนำกันได้นี่
เอาแสดงว่าสามตัวนี่สองงวดติดแล้วเหรอครับพ่อ
ครับผมนี่ วันที่หนึ่งธันวาหกเจ็ด
ครับ
จับเฮ็ดเฮ็ดมาได้แปดสี่สอง สุดหนึ่งสุดสองแปดสี่สามมันออกแปดสี่สาม
ครับ
เลขล่างให้สิบสองกับหกหนึ่งมันออกหกหนึ่ง
อืม
สิบหกธันวาหกเจ็ด
ครับ
เก้าสองหนึ่ง คู่หนึ่ง คู่ที่สองแปดหกสามออกแปดหกสามข้างล่างให้สองหกกับสองหนึ่งออกสองหนึ่ง
อันนี้สูตรสามตัวใช่ไหมครับพ่อ
ครับผม ทั้งทั้งล่างทั้งบนอยู่น้ำกัน
สูตรสูตรนี้เพิ่งเปิดเผยใช่ไหมครับนี่
ครับครับเพิ่งเฮ็ดไม่ไม่ไม่
โอ
สอง้มกรานี่ หกแปด บนสามตัวให้หกสามศูนย์
ครับ
ศูนย์หนึ่งศูนย์สองสองสี่สี่
สามตัว
ครับเลขล่างสามศูนย์ เจ็ดแปด
สามศูนย์กับเจ็ดแปด
ครับ เพิ่งจะเริ่มบอกวันที่หนึ่ง หนึ่งธันวาสิบหกธันวา
อืม
สองมกราคือหอดมืออื่นมือฮื้อนี่
อื
ครับ
ศูนย์นี่
ก็คือ
มบ่ผิดหวังที่สันงวดนี้เนาะ
นะ
โอ้แสดงว่าพ่อทำไว้
ครับทำ
ยาวเลย
ปี ปีหกแปด
ทั้งปีเลยเหรอครับพ่อ
ครับผม
ตลอดชีพเลยใช่ไหมครับนี่
ครับครับนี่
สำหรับปีนี้นะพ่อเนาะ
ครับสำหรับปีนี้นี่
โอ้โหทำไว้รอเลย
ทำมันรอเลย
โอ้
ท่านทาท่านถ้าเป็นคือวันที่หนึ่งกับสิบหกมานี่ มันเลขสองคู่สองหางหนึ่งเลขสามตัวมันติเข่าหางหนึ่ง
ครับ
งวดนี้วันที่สองมกรา ทำได้หกสามศูนย์สองสี่สี่
ครับ
ครับ ข้างล่างสามศูนย์กับเจ็ดแปด
ใช่ใช่สูตรนี้ไหมที่ว่าพ่อเคยถูกสามตัวแปดงวดติดเนี่ยครับ
บอครับเฮ็ดไหมนี่
คนละสูตรเหรอครับ
ครับสูตรนั้นมันมันบ่เข้าแล้วผมกระทิมเลย
แต่ว่าสูตรนี้สามตัวเนี่ยสองงวดแล้ว
ครับสองงวดแล้วหนึ่งมกราโอ้หนึ่งท่านว่าสิบหกท่านว่า สูตรไหม้
โอ ของแท้เลยนะพ่อเนาะ
อ่า เอาแต่ของเก่าแล้วมัน มันเบี้ยวห่อห่อกับว่าต้องใส่มัน
เปลี่ยนใหม่เลยนะพ่อเนาะ
เปลี่ยนใหม่เลย
สูตรสองตัวกับพ่อรุดนะพ่อเลขวิ่ง
ครับครับสองตัวกับบรถ
ครับ
พอเพิ่นสูตรสูตรสูตรที่ผมให้อัน หาหนึ่งกับหาสองสูตรหนึ่ง
ครับ
ที่ที่ผมให้ไปก่อนนะ
ที่ที่เราต่องวดกันไปนะพ่อเนาะ
ครับผมหาหนึ่งหาสอง
ครับวันนี้มีทีมงานมาใหม่เขายังไม่ได้เลยพ่อ
ที่
ครับที่เราต่องวดกันไป
สูตรเก่าสิ
เอา
สูตรเก่า มันมีตัวไหนบ้างครับพ่อครับ
งวดก้อนหันที่ผมให้ต้องงวด
ครับ
เออนี่นี่ วิ่งข้างบนวิ่งหา
อืม
สองมกราหกแปดวิ่งห้าบน
ครับ
จับคู่ให้ห้าหนึ่งห้าสาม ล่าง วิ่งสี่จับคู่ให้สี่เจ็ดสี่สองสี่เก้า สี่หก
อันนี้คือคนละสูตรนะพ่อเนาะ
ครับคนละสูตรตัวนี้
อันนี้
ตัวนี้ไอ้คำนวณแบบตัววิ่งมีวิ่งพร้อม
ครับ
ตัวนี้วิ่งแบบว่าจับคู่ให้เลย
สำหรับปีนี้เลย
เออวันที่หนึ่งที่สิบหกที่หนึ่งที่สิบหกลงมาฮอดท่านว่าปีน่ะ ทุน
โอ้ทำไว้เลย
จับให้น้ำแน่
ทำมันเลย
โอ
พ่อสามตัว้
แต่ว่ากันคือมันเขามาที่ผมว่า บ่คู่หนึ่งกับคู่หนึ่งนั่นสองมกรา
ครับ ครับ
แต่ว่ามันมันกับเขามาแล้วเด้ แปดสี่สามกับเขา
ครับ
แปดหกสามกับเขาเลขล่างกับสิบสอง กับหกหนึ่งกับเขา สองหกกับสองหนึ่งกับเขา
เอาทั้งบนทั้งล่างเลยเหรอพ่อ
ครับบนทั้งบนทั้งล่างเลย มัน ย่างละสองหาง
สูตรนี้คือ
ท่านถ้าถ้าถ้ามันเป็น
สองงวดแล้ว
คือมันเข้ามาที่ผมว่า ห่วยบ่สามศูนย์กับสี่สี่รถแล้ว
งวดนี้เหรอพ่อ
ครับ สูตรนี้เด้นี่
ครับ
คันสูตรนี้ปุ๊บมันจะเป็นห้าสองกับห้าสาม ข้างล่างให้สี่ ตัวนี้พันสูตรนี้พันบ่มีสี่บัด เป็นสามศูนย์กับเจ็ดแปด นี่นี่นี่สูตรสูตรนี้สูตรคำนวณ
วิ่งตัวใด
สูตรนี้คำนวณจับคู่ให้ได้
โอ
วิ่ง้ลักลอยตัวใดพ่อ
เออหลักร้อยวิ่งตัวไหนพ่อ
มันมีสองกับ มีสองกับเก้านะครับสองกับเก้าหลักร้อย
สองกับเก้าหลักร้อย
สองกับเก้า
ลักลอยนี่วิ่งสองกับเก้า
ครับวิ่งสองกับเก้า ตัวนี้มันสองสี่สี่ มันเป็นหกสามศูนย์ นี่นะเลขมันกระจายกันมันหลายสูตรหลาย
ค่ะ
แต่ว่าสูตรอันนี้สามตัวเนี่ยเพิ่งเปิดเผยเป็นครั้งแรก
ครับเพิ่งจะเฮ็ดเสร็จ
แต่ว่าเข้ามาแล้วสอง
เขามาแล้วสองหนึ่งธันวาสิบหกธันวา
ยังไม่เคยบอกใครใช่ไหมครับพ่อ
ยั่งครับยั่งหัวก็ออกออกมานี่
นั่น
ถ้า เดี๋ยว มาเมื่อไรผมก็บ่ได้ออกมาเด้ผมผมจะเฮ็ดหลังหลังจากหันมานี่
ครับ
อืม
อืมพ่อว่าอยู่ให้มาเอาสูตรสามตัวเด้อเพิ่นว่า
โอ
แต่ว่าอันนี้สูตรสูตรสูตรที่จับคู่ให้แล้วนี่
้ ครับ
อ่าสองคู่นี่บ่คู่กับคู่หนึ่ง
ครับ พ่อเขียนเล่มอันใหญ่ให้หน่อยครับผม
คิดชุดสามตัวใส่ใส่กระดาษไง
ครับ
ใส่เบอร์โทรนั่นเลยค่ะ
ก็คือว่าเปิดเผยครั้งแรกเนาะสามตัวสองงวดติดนะพ่อเนาะ
ครับ
ชุดสามตัว
อันนี้ก็มีแล้วเนาะ
ครับผม
เอาเอา
พ่อเขียน
เอาตะของไม้นี่แหละ
เขียนเออด้วยครับพ่อ
เนี่ยเบิ่ง คันบ่เป็นห้าก็เอาไม้โละทิม
โอ้มีหลายสูตรเหรอครับพ่อ
ครับ มันตัวสมองมันบ่มีอย่างนี้มันมันตะเลกนี่ <laughs> คิดไปทางอาลาดอาลาดเลย
สมองมีตัวเลขจ้ะพ่อ
อืม
แม่นว่าบ่ได้ซื้อก็ก็เฮ็ดก็คิด มันมัก
แม่นบ่ซื้อก็คิด
ครับคิดอ่า
ต้องคิดงวด ต้องคิดทุกงวดเลยแม่นบ่พ่อ
คิดทุกงวดเลยเพราะต้องให้ ออกคือมือนี่ก็มือแรงนี่แม่นรถ นั่งอยู่ซื่อๆก็ห่วย
นำรถ
นำรถ <laughs> อยู่ได้บ่ออก เอาทีมนี้เอาไม้มาใส่
ครับ
ห่วยเผาไฟทีมมันมันก่อมักง่ายนังหรอบ่ มันหลาย
เลขนี่บ่พ่อ
หนังสือหนังสือเลขนี่แล้ว
โอ้ รอคิว มันโดนแสง มันโดนแสง
ดูดวงเอาเด้อว่าติ เอาสองสองตัวที่เทียได้ที่สองงวดนี้ เอาสามตัวมาพร้อม
ค่ะ ขอบคุณพ่อราญหลายๆด้วยจ้าสำหรับแนวทางวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สุขหมาทุกคนนั่นแหละ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม